พรตาดอกเนอพรยายที่นี่จะหันเนอมาให้เลนาโยมเอ้ยพรโยม ที่มานั่งราดอกเนอนั่งโรมจะให้พรผู้นี่ดอกเนอพรยา โยมจะนึกแนวในคอยใดแนวนั้นปลาใหญ่วายทานก็อยู่ตามแถวแนวนาเป็นแขกเมืองนอกยังถนัดแนวนม แนวเนยให้มีเป็ดมีไก่ปลาใหญ่มีกางงวดหน้างวดหลังให้มีทองมีแก้ว แม่คนหลงคนลืมมาบวชนาคปลื้มทุกคนแล้วพวกนี้ในเราให้ถูกลอตเตอรี่กันหมดทุกคน เลย เจ้าก็เคยซื้อจักทีไม่ดอกพากันสาธุโยมก็ได้
สาธุสาธุ
สาธุแล้วค่อยไปซื้ออะไรเนาะ
เออ
แค่คืนเดี๋ยวไม่ทันบูดหรอกวะ เอายังโยมบอกนิมนต์ต่อเอาเท่าว่าโยมอีกจัก8ก่อน แต่ก่อนที่ว่าก่อนที่7ก็ว่าก่อนที่8เลย
เออ ว่าเสียงพระบอกดอกเด ว่าสุโขปุญญาสาดอกนาโยมเอ ว่าอุจจโย ใครมีเงินมีทองเป็นกองใหญ่กองโตเขาบอกว่าให้ทำบุญไว้เดี๋ยวเองตายไปเป็นผีนี่มันจะอดจะอยากเนื้อ ไม่มีคนตามเราก็เกี่ยวเข่าตามลานอันกุศลพ้นทานเขาบอกโยมไปตามลักก็บอกญาติโยมเดี๋ยวก็ไปตามหมู่เนิน ตามรุ่นเนอเขามีไรก็ทำไร เขามีนา ก็ทำนาอันสิ้นทานทางศาสนาพระบอกดอกเดว่ามีน้อยก็ทำน้อย อย่างนั้นอย่ามัวแต่นั่งเบ่งกระเป๋าใครเต็งเต็ง ให้มันทำบ่อยยังค่อยแบ่งไว้ซื้อเบอร์บัตรเหลือจากทำ บุญ